ถ่ายรูปลง ตำบักหุ่ง นึ่งไข่ปลา หมกไข่ปลา หุ่ง ตำบักหุ่ง กินแต่ตำบักหุ่งนี่แหละอยู่บ้านนะ แล้วก็ใส่ผงนัว เก็บมาแล้วผักเกษตรนะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้ำ เอ้า ไม่มีช้อนเหรอ ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำลายใหญ่ มะเขือเทศใส่แล้ว น้ำปลาร้าใส่แล้วนะจ๊ะ คุเล่ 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 ใส่บักกอกมันแตก เอาชิมให้นะ แซ่บ ขายเครือจักบาท ลงอันนี้ เพิ่นคือว่าเพิ่นสิไปซื้อยานำ กินกับบักเกษตร เก็บมาจากข้างฮั้ว ชิม แซ่บ